สวัสดีครับทุกท่านครับ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้ารายการมาพบกับทุกท่าน อาจจะช้ากว่า แปดโมงไปประมาณ หก นาที ก็ตื่นเต้นครับ เมื่อคืนนี้ได้ดูคลิป จาก เฟซบุ๊กนะครับของผู้ที่เคารพนับถือกันส่งมาให้ดู เรื่องของ สถานการณ์ที่ประเทศเมียนมานะครับ ซึ่ง เป็นการ เข้าไปจับกลุ่ม ประชาชนนะในพื้นที่นะซึ่งทหารของเมียนมาได้ เข้าไป ในบ้านนะครับ ของประชาชนที่เรียกร้อง ให้ทหาร เมียนมาได้ยุติการ ยึดอำนาจ ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ประชาชนที่มีมือถือก็บันทึกเทปเอาไว้นะฮะทำให้ผมเห็น สถานการณ์ที่เขม็งเกี่ยวทีเดียวนะครับในพื้นที่ ของประเทศเมียนมาเพื่อนบ้านของเรา ซึ่งสะท้อนถึง ความ บีบคั้นนะฮะความเคร่งขรึมในสถานการณ์ที่พวกเราอาจจะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้ก็ตามแต่ว่ามองไม่เห็นถ้าหากว่าไม่เสาะหาหรือว่าไม่สนใจ ดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ซึ่ง จริงๆแล้วเทปนั้นอยากจะนำเสนอกับทุกท่านแต่ว่าหลังจากนี้คงจะมีการแพร่หลายออกไป ท่านใดที่ คิดอยากจะช่วยบ้านเมืองนะฮะไม่ ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม ควรที่จะติดตามสถานการณ์บ้านเมืองในเวลานี้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึง ได้มีการ เปลี่ยนแปลง ในประเทศเพื่อนบ้าน เปลี่ยน จากความคิดนะฮะที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข กลับกลายเป็นว่ามีการ ปฏิวัติรัฐประหารหรือยึดอำนาจจากทหารที่ บอกกับประชาชนว่า เพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่วุ่นวายแต่เวลานี้เราจะเห็นภาพข่าวต่างๆที่ออกมา ซึ่งทุกท่านสามารถติดตามได้ ว่า มีความโกลาหล มีการต่อต้านจากทุกๆฝ่าย ของประชาชนทั้งชนชั้นสูงชนชั้นกลางและก็ประชาชนโดยทั่วไป นั่นเป็นเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านที่ผมอดที่จะนำมาพูดกับทุกท่านไม่ได้ แต่ว่าย้อนกลับมาดูที่ ประเทศไทยเรา เมื่อเช้านี้ผมก็โชคดี ได้ฟังได้ดู การพูดของอดีตนายกรัฐมนตรี ที่ ออกมาพูดให้ข้อคิด กับการบริหารประเทศ ในเวลานี้ของรัฐบาล ผมถือว่าเป็นการให้ข้อมูลให้ความคิด แล้วก็เป็นการถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านโดยทั่วไปก็คือการติติง การบริหารงาน ถือว่าเป็นการติเพื่อก่อ เป็นการ กระตุ้นกระตุกความคิดเพื่อที่จะทำยังไงให้ ประชาชนได้รอดพ้นจากความยากจน ถ้าเราฟังแล้วเราพินิจพิจารณาให้ดี ความคิดความอ่าน ความ สนใจที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนเท่าเทียมกันในแง่ของ ความอยู่ดีกินดี ความ มีโอกาสในชีวิต การ สร้างงานสร้างอาชีพ การทำอย่างไรที่จะให้ทุกคนเสมอภาคกันในเรื่องของรายได้ หรือในเรื่องของ โอกาสทางการทำรายได้ ก็เป็นเรื่องของความคิดที่ต้องการที่จะให้ พวกเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ ในจุดไหนอย่างไร ให้ คิด ให้ ท้าทายความยากจนหรือว่า ปฏิเสธความยากจนนะครับ เพื่อที่จะให้เราหาทางหลุดพ้นจาก วิกฤต ของชีวิตณเวลานี้ให้ได้ เพราะว่า มีคำกล่าว อย่างที่เราเคยได้ยินมานะครับว่า เวลานี้ นะฮะถ้าเรา จะ ทำยังไงให้เราหลุดพ้นหลุดพ้นจากความยากจนนั้น คงจะต้องขวนขวายด้วยตนเองนะครับ มีคำกล่าวของอดีต ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้ กล่าวเอาไว้ ว่าการปกครองของประชาชน เพื่อประชาชน และ ผู้นำ ต่างๆที่เป็นผู้นำทางความคิด ก็เคยพูดเอาไว้เคยกล่าวเอาไว้ถึงเรื่องของ การที่ จะทำยังไงให้ เราผ่าน พ้นความยากจนไปได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่ผู้นำ จะต้องนำมาขบคิด ผมคิดว่า ถ้าหากว่าทุกท่าน คิด ตามผมคิดตามผู้นำที่ ให้แนวทางให้วิธีคิด ที่ จะให้เรา ผ่านพ้นจากความยากจนไปได้อย่างไร การที่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา อย่างชนิดที่ว่า เราตั้งตัวแทบไม่ทัน จำเป็นเหลือเกินครับที่เราจะต้องขวนขวายที่จะ ทำยังไงให้เรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตณเวลานี้ ก็คงจะฝากกับทุกท่านไว้เท่านี้สำหรับวันนี้ เพราะว่า ดูเหมือนว่าพูดไปจะมีสภาพแวดล้อมที่อาจจะทำให้ คิด หรือกังวลกับการที่จะนำเสนอความคิดกับทุกท่าน ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ถ้าหากว่า เห็นว่าสิ่งที่ผมนำเสนอนั้นเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือมาช่วยกัน สร้าง ห้องเรียนสร้างความรู้สร้างหลักสูตรเพื่อที่จะเพิ่มพูนความรู้ของเราเองของลูกหลานของเรา มาร่วมมือกันนะครับ สวัสดีครับ